เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่ แปด สงครามแม่เพื่อนกับแม่สามี ซื่อหงที่ตั้งใจจะมากินข้าวก็พยายามจะเอาใจหลี่เจียเฟิง แถมยังพูดจาวาร้ายอันจิวะเม่สารพัด เธอบอกว่าเรื่องที่อันจิวะเม่บังคับเขาแต่งงาน เธอจะบอกความจริงให้คนทั้งหมู่บ้านได้รับรู้ เธอจะทวงความยุติธรรมคืนให้เขาเอง อันจิวะเม่ยังไม่ทันได้โต้ตอบหลี่เจียเฟิงทีก็พูดเพียงคำสั้นๆ ว่าก็ลองดู ด้วยน้ำเสียงดุดันจนแม่เลี้ยงของอันจิวะเม่ถึงกับหน้าเสียก่อนจะผละจากไป อันจิวเม่กำลังจะเอ่ยปากขอบคุณ ก็ถูกหลี่เฟิงเอ่ยขัด หยิบตะเกียบมากินข้าวเถอะ แหม ถึงจะหน้าตายไปหน่อย แต่ช่างเป็นสามีที่ดีแห่งชาติจริงๆ อันจิวเม่ไม่รอช้าเธอรีบจัดการตักข้าวเสร็จสรรพ ก่อนจะประคองคุณย่ามานั่งร่วมโต๊ะอาหารด้วยกัน คุณย่าแม้จะถือชามข้าวในมือ แต่กลับไม่ได้ลิ้มลองรสชาติอาหาร เอาแต่จ้องมองหลี่เจียเฟิงด้วยแววตาพิจารณา หลี่เจียเฟิงสัมผัสได้ถึงสายตาที่จับจ้องจึงวางตะเกียบ รอฟังสิ่งที่คุณย่าจะเอ่ย เด็กดี ย่าได้ยินว่าเธอช่วยหลานสาวของย่าไว้ ย่าขอบคุณมากนะ คุณย่าเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน สิ้นคำพูดรีบวางชามข้าวลงพร้อมกับประสานมือคำขอบคุณหลี่เจียเฟิงอย่างจริงใจ เจียเฟิง หลานสาวของย่ามีชีวิตที่อาภัพนัก แม่แท้ๆก็จากไปตั้งแต่เด็ก แถมยังมาเจอแม่เลี้ยงใจร้าย ต้องทำงานหนักตั้งแต่ยังเล็ก คุณย่าเล่าต่อ แต่ไม่ต้องห่วง หลานสาวของย่าเป็นเด็กดี เธอจะไม่มีวันทรยศแน่นอน ย่าไม่ขออะไรมาก ช่วยดูแลเธอให้ดี อย่าให้ใครมารังแกเธออีก หลี่เจียเฟิงนั่งฟังอย่างตั้งใจ รับรู้ถึงความหวังดีที่คุณย่ามีต่อหลานสาว อันจิวเม่แอบมองหญิงชราด้วยสายตาซาบซึ้ง รอยยิ้มบางผุดขึ้นบนริมฝีปาก นี่คือผู้หญิงคนเดียวที่รักและหวังดีกับเธออย่างแท้จริง ขณะที่หลี่เจียเฟิงกำลังจะเอ่ยปากเห็นด้วยกับคุณย่า เสียงฝีเท้ากึ่งวิ่งกึ่งเดินก็ดังขึ้นจากนอกบ้าน เด็กหนุ่มข้างบ้านโผล่พรวดเข้ามาพร้อมสีหน้าร้อนรน อาสามสามเกิดเรื่องใหญ่แล้ว รีบกลับบ้านเถอะครับ บรรยากาศแห่งความสงบสุขถูกทำลายลงในพริบตา ข่าวเช้าโฉที่ไม่คาดคิดก็โผล่ขึ้นมา เมื่อเพ่อิงบุกไปถึงบ้านตระกูลหลี่ ประกาศกร้าวว่าตัวเองเป็นคู่รักของหลี่เจียเฟิง พวกเขาทั้งสองแอบคบกันมานานแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น เพ่อิงยังพูดอีกว่าอันจิวไม่ว่าได้โดนขายให้ไปแต่งงานกับหลี่ถัง ลูกชายคนโตตระกูลหลี่แล้วแต่กลับเอาหลี่เจียเฟิงมาแอบอ้าง แต่ชาวบ้านบางคนที่เห็นหลี่เจียเฟิงกลับมาบ้านพร้อมกับอันจิวเม่ยและทั้งคู่ยังแสดงออกถึงความสนิทสนมของทั้งละสอง จึงออกมาโต้แย้งคำพูดของเพ่อิง ทำให้หญิงสาวหน้าเสีย พวกคุณพูดเหลวไหล อันจิวเม่อับอายที่ได้แต่งกับชายสติไม่ดี เลยกูเรื่องขึ้นมา ใช่พี่เจียเฟิงมาบังหน้าต่างหาก เพอิงยังคงยืนยันคำเดิม ทันใดนั้นเสียงตวาดดังลั่น หยุดทุกการกระทำของผู้คนในบริเวณนั้น พวกปากสุนัข กล้าดียังไงมาทำลายชื่อเสียงบ้านฉัน ทุกสายตาจับจ้องไปยังต้นเสียง ปรากฏร่างของชิวหลงแม่ของหลี่เจียเฟิง เดินตรงเข้ามาด้วยสีหน้าดุดัน เพอิงเห็นผู้มาใหม่ก็หน้าซีดเผือดคะ คุณป้าหลี่นางเด็กบ้า เธอกล้าดียังไงมาใส่ร้ายตระกูลฉัน แล้วเธอมาเป็นคู่รักลูกชายฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ ชิวหลงตอบกลับอย่างเฉียบขาด หนู หนูพูดจริงนะคะ ก็อันจิวไม่ถูกขาย เพีย เพอิงยังไม่ทันจะพูดจบประโยค ฝ่ามือของชิวหลงก็ฟาดลงบนใบหน้าของเธออย่างแรง หุบปากเน่าๆของเธอซะ ชิวหลงตวาดลั่น ดวงตาแข็งกร้าว ปกติใครๆ ก็รู้ว่าชิงหลงเป็นคนอารมณ์ร้าย บวกกับตอนนี้มาได้ยินเรื่องเสียเสียหายหายของตระกูลตัวเองอีก ยิ่งทำให้เธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์โมโหของตัวเองได้ เพอิงที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างคุณหนู ไม่เคยถูกใครทำร้ายร่างกายมาก่อน ความเจ็บปวดที่แล่นริ้วไปทั่วใบหน้าจนร้องไห้โฮก่อนจะวิ่งหนีออกไปด้วยความอับอาย จากนั้นไม่นานแม่ของเพอิงก็ตามมาอาละวาดที่บ้านตระกูลหลี่ทันที หลังจากที่หลี่เจียเฟิงได้ฟังเรื่องราวจากเด็กหนุ่มข้างบ้าน เขาก็รีบไปเคลียร์สถานการณ์ อันจิวเม่ได้ยินว่ามีเรื่องวุ่นวายก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เลยขอตามไปดูด้วยอีกคน ก่อนไปอันจิวเม่ไม่ลืมจะเดินไปเตือนซื่อหงไม่ให้รังแกคุณย่า ระหว่างทางอันจิวเม่ก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดจากหลี่เจียเฟิง แถมยังแอบคิดหนักเรื่องแม่ของหลี่เจียเฟิงที่อยู่ๆก็เธอก็เป็นแม่สามีสุดโหดซะงั้น เมื่อหลี่เฟิงกับอันจิวะเม่มาถึงก็ได้ยินเสียงโวยวายดังขึ้นที่หน้าบ้าน เมื่อหญิงวัยกลางคนสองกำลังทะเลาะกันอย่างดุเดือด ชิวหลง ลูกสาวฉันอุตส่าห์หวังดีมาบอกความจริง แต่เธอกลับลงไม้ลงมือกับลูกฉันอย่างนี้ มันร้ายกาจเกินไปแล้ว หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งตะโกนด้วยความโกรธ หวังดีอะไรกัน เอาเรื่องบ้านฉันไปพูดใส่ร้ายป้ายสีแบบนั้น เรียกว่าหวังดีตรงไหน ชิวหลงโต้กลับอย่างไม่ยอมแพ้ หลี่เจียเฟิงยืนนิ่งด้วยสีหน้าสงบ เขาคุ้นชินกับอารมณ์ร้อนของแม่เป็นอย่างดี เขาหันมากระซิบกับคนข้างๆ อยู่ข้างหลังฉัน ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น ชิวหลง แม่ของเพ่อิง พุ่งเข้าใส่ชิวหลง ทั้งคู่ผลักตบดึงผมกันอย่างชุลมุน เสียงกรีดร้อง ด่าทอ ดังระงมไปทั่วบริเวณ อันจิวเม่มองดูสงคราม แม่สามี ปะทะ แม่เพื่อนที่กำลังตะลุมบอนกัน ด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นในใจคิด แม่สามีโหดแบบนี้ ฉันจะอยู่รอดหรือเปล่านะ ทันใดนั้นมีเสียงตะโกนดังขึ้น เจียเฟิงมาแล้วแล้ว จากนั้นทุกคนก็หยุดการกระทำทั้งหมดสิ้น หันไปมองตามเสียง เห็นหลี่เจียเฟิงกำลังเดินเข้าฝ่ากลุ่มคนเข้ามา ส่วนอันจิวะเม่รีบหลบไปด้านหลังของหลี่เจียเฟิง แซงทำท่าทางหวาดกลัว ราวกับหญิงสาวที่ถูกจับได้ว่าแอบคบชู้ ชิวหลงมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกประหลาดใจ พลางนึกในใจหึตอนนี้แกล้งทำเป็นขี้ขลาด แต่คืนที่ป้อนยาลูกชายฉัน ไม่เห็นจะกลัวจะอะไรเลยนะ ไม่นานนัก เพ่อิงก็วิ่งตามมาสมทบ ใบหน้ายังคงแดงก่ำจากแรงตบเมื่อครู่ แต่แววตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ในเมื่อทุกคนมาพร้อมหน้ากันแล้ว ก็ให้พวกเขาพูดกันเองเถอะ ว่าลูกสาวฉันพูดผิด หรือมีใครจงใจหลอกลวงกันแน่ แม่ของเพ่อิงประกาศกล้า วะ เพ่อิงก้าวออกมาแล้วเอ่ยกับอันจิวเม่ทันที จิวเม่ยฉันขอโทษฉันรู้ว่าเธอคงไม่พอใจที่ต้องแต่งงานกับหลี่ถัง แต่ไม่คิดว่าครอบครัวของเธอจะไปพูดกับคนอื่นแบบนี้ สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ อันจิวเม่ยเลือกที่จะนิ่งเงียบ ในขณะที่หลี่เจียเฟิงตัดสินใจจบเรื่องด้วยการหยิบใบทะเบียนสมรสออกมาให้ทุกคนดู เพื่อพิสูจน์ความจริง ชาวบ้านทุกคนต่างรอดูว่าความจริงจะเป็นอย่างไร และใครกันแน่ที่โกหก หลี่เจียเฟิงที่ใครๆ ต่างก็รู้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีหัวใจเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง แต่ทว่าเขากลับหยิบสมุดทะเบียนสมรสออกมาท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน เพ่อิงถึงกับหน้าซีดเผือดจนลืมร้องไห้ไปชั่วขณะ เพราะเจ้าสาวสมุดทะเบียนสมรสไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นอันจิวเม่ยไม่จริงใช่ไหม นี่มันเกิดอะไรขึ้น เพ่อิงได้แต่ร้องถามด้วยความสับสน ก่อนหน้านี้เธอแอบได้ยินการจับคู่อันจิวเม่กับหลี่ถัง แต่ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นหลี่เจียเฟิงไปได้ล่ะ หรือว่าพวกคุณกำลังปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ พี่เจียเฟิงแค่สงสารอันจิวเม่เลยยอมจดทะเบียนสมรสหลอกๆ ใช่ไหมล่ะ ความจริงแล้วเธอก็ยังต้องแต่งงานหลี่ถังอยู่ดี จบคำบรรยากาศรอบข้างก็เงียบกริบ ทุกคนต่างอ้าปากค้างกับความคิดสุดล้ำของเพ่อิง ฝ่ายอันจิวเม่ที่โดนกล่าวหาเต็มๆ ถึงกับปวดหัวกับตรรกะพิสดารนี้ แม้หลี่เจียเฟิงจะส่งสายตาบอกให้ปล่อยผ่าน แต่อยู่เฉยๆ ปล่อยให้คนอื่นมาทำลายชื่อเสียงแบบนี้ก็ไม่ไหว
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ